ปัญหารถติดจะไม่น่าเบื่ออีกต่อไป ทุกคนรู้ไหมคะว่า ปัญหารถติดส่งผลต่อสภาพร่างกายและจิตใจเรามาก เวลาเดินทางก็เหนื่อย ปวดไปทั้งตัวเลย ไม่พร้อมทำงานไม่พร้อมใช้ชีวิต เห็นรถติดที่ไรก็ท้อทุกที แต่ในเมื่อแก้ปัญหาไม่ได้ เราก็ต้องทำใจยอมรับและอยู่กับมันให้ได้ วันนี้ก็เลยมีไอเทมเด็ดมานำเสนอทุกคน บอกเลยว่ามีแล้วชีวิตเปลี่ยนจริง ๆ นี่เลยทุกคน ชุดหุ้มเบาะรถยนต์ มันดียังไงเดี๋ยวพาไปดู อันดับแรกเลย มันสวยมาก ใส่แล้วดูเท่ดูดีขึ้นมา และที่สำคัญรถติดๆมองไปรอบๆเนี่ยมันมีความสุขขึ้นมาจริงๆนะ ต่อไปก็คือเซตนี้เนี่ยจัดเต็มมาก ไม่คิดว่าจะได้ขนาดนี้ค่ะ ทั้งเบาะคู่หน้าหมอน4ใบ เบาะคู่หลัง3ที่นั่งเลย แบบนี้สิเขาถึงเรียกว่า full set ส่วนของชิ้นงานเนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะผ้าเนียนนุ่ม ผิวสัมผัสดีมาก งานก็ประณีตยอมใจคนตัดเย็บจริงๆค่ะ ในส่วนของราคาก็ดีต่อใจมากๆเลย เป็นการซื้อความสุขที่คุ้มค่ามาก แค่นี้ยังไม่พอนะคะ นอกจากสุขภาพใจจะดีขึ้นแล้ว สุขภาพกายเราก็ต้องดีขึ้นด้วยนะ เซตเนี้ยพอมันมีหมอนรองคอแล้วก็หมอนพิงหลังให้เนี่ย มันก็ทำให้เราหายเมื่อยนะ หมอนนุ่มๆ เบาะนุ่มๆ คือที่สุดและที่สำคัญ มันยังระบายอากาศได้ดี นั่งแล้วสบายไม่หงุดหงิดแน่นอน รถติดเนี่ยกลายเป็นเรื่องจิ๊บจอยไปเลย ตอนแรกก็กลัวจะใส่ยาก แต่มันไม่เป็นแบบที่คิดเลย ใส่ง่ายมาก เบาะกระชับเข้าทรง คุมเต็มทั้งเบาะเหมือนเราได้เบาะใหม่เลยนะ เห็นไหมทุกคน พอสภาพในรถดีขึ้น ทุกอย่างก็จะดีขึ้นด้วย รถติดแค่ไหนก็ไม่กลัว มีความสุขขึ้นเยอะ